ก็จะเป็นสวนมันสำปะหลังนะคะ ทุกคนนี่เขียวๆต่ำๆนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน เขียวชุ่มเลยค่ะ ดูนะคะ ทุกคนจ๋า ฝั่งนู้นก็จะเป็นป่ายางนะคะ ทุกคน อุดมสมบูรณ์มากค่ะ ทุกคนจ๋า เห็นไหมคะ ฝนก็กำลังจะมานะคะ ทุกคน ฝนกำลังมาค่ะ แล้วเราก็จะมาเก็บถั่วกันนะคะ มีถั่วแล้วก็มีต้นทุเรียนด้วยนะคะ ทุกคนนู่นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ วันนี้เรามาเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ มาต่างจังหวัดค่ะ ลูก มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ ทุกคน มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋า เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ แล้วก็ยาวมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เอาละค่ะ น้องปูฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ